อย่ารอคำว่าคันถัดไปถ้าคันนี้มันใช่สำหรับเราวันนี้น้องเอจัด Isuzu DMAX Cab 1.9S ไมล์ 30,000 ประวัติดีฟรีดาวน์ได้ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดนะคะ ต้องดูคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับเซลเอคนเดิมนะคะ ที่เก่าเวลาเดิมค่ะเสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ และที่แน่นอนว่านะคะ สาขาเราก็มีรถเด็ดๆ มาให้ลูกค้าเลือกอีกแล้วนะคะ วันนี้เข้ามาใหม่1คันค่ะ Isuzu DMAX Cab 1.9S มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง 30,000 นะคะ ลูกค้าไมล์แท้เช็คศูนย์ได้เลยค่ะ แล้วก็คันนี้น้องเอยังให้ในส่วนของของแต่งนะคะ มูลค่ากว่า 20,000 เลยค่ะลูกค้า แม็กเวลใหม่ทั้ง4ล้อยางใหม่ทั้ง4เส้นค่ะลูกค้านะคะ แล้วก็คันนี้ยังได้ในส่วนของสีขาวเดิมโรงงานค่ะลูกค้าตำหนิแทบไม่มีเลยค่ะ บอกได้คำเดียวว่าใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากค่ะ สีเดิมโรงงานรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะโคมไฟหน้าใสแจ๋วค่ะลูกค้านะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ปี 2022 ถือว่าเราได้ปีใหม่มาเลย และเลขไมล์ 30,000 คือโอกาสน้อยนะคะ ที่จะได้มาแบบนี้นะคะ ใครได้ไปเหมือนได้ป้ายแดงที่สำคัญรถมือสองนะคะ ประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะเรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะสำหรับลูกค้ามีประวัติ 2 บาทกว่าเท่านั้นนะคะ ใครสนใจต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ลูกค้าไล่มารอบคันค่ะลูกค้าในส่วนของรูปทรงของ Isuzu D-Max นะคะ ทุกรุ่นก็จะเห็นอยู่ว่าออกมารูปทรงโฉบเฉี่ยวนะคะ สะกดทุกสายตานะคะขวัญใจสาย D-Max แต่งซิ่งทั้งหลายนะคะคันนี้พี่เอบอกเลยว่าจัดได้จัดเลยนะคะ อย่าปล่อยคำว่านะคะคันถัดไปนะคะ เพราะว่าถ้ามันใช่เลขไมล์มันได้ ยอดจัดได้โอเคเงินผ่อน รีบทักได้เลยนะคะ โทรหาพี่เอได้เลยที่เบอร์ 0611737878 เบอร์เซลเอโดยตรงนะคะ หรือว่าใครอยากจะโทรเข้าเบอร์บริษัทก็ 095 นะคะ 664-8281 ได้นะคะ แต่ถ้าให้เร็วให้ไวก็โทรหาน้องเอได้นะคะ ลูกค้า มาเลยค่ะ เรามาดูรอบคันกันนะคะ ใครดูรถไม่เป็นนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะน้องเอพาชมไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ นี่นะคะ ในส่วนของล้อแม็กเวลค่ะลูกค้ามาพร้อมกับยางใหม่ทั้ง 4 เส้นปี 2025 นะคะ วิธีการดูนะคะ ในส่วนของยางก็จะดูเดือนแล้วก็ทับข้างหลังนะคะ ก็คือ 2508/25 นะคะ สิงหาปี 2025 ลูกค้าเรียกได้ว่าสดๆร้อนๆกันไปเลยดอกยางหนาๆนะคะ วิ่งงานยาวๆ ในส่วนของล้อแม็กก็ไม่มีตำหนิอะไรเลย เพราะว่าเราใส่ให้ใหม่นะคะ ลูกค้าใต้ซุ้มล้อนะคะต่างๆหัวน็อตเดิมหมดเลยค่ะลูกค้านะคะไล่มารอบคันค่ะ ได้ในส่วนของฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้าฟิล์มเดิมโรงงานสภาพดีนะคะ ถ้าฟิล์มชำรุดเสรีไทยเปลี่ยนให้ ถ้าฟิล์มเดิมสภาพดีเราจะไม่เปลี่ยน เพราะว่าฟิล์มติดรถนะคะกันรังสี UV ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ลูกค้า ไล่มารอบคันนะคะ คันนี้ได้ในส่วนของเบ้ามือจับเรียบร้อยเลยนะคะ เจ้าของเดิมเป็นคนรักรถนะคะ ดูได้เลย กันถลอกมาให้เรียบร้อย คิ้วกันสาดมีมาให้ ฟิล์มรอบคันก็คือสภาพสวยนะคะ ไล่มารอบคันก่อน เดี๋ยวน้องเอจะพาชมด้านในนะคะ ขอบกระบะต่างๆนะคะ ก็ให้ดูกันได้นะคะ รอบคัน นี่นะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ หลอดไฟ ไฟถอย ไฟเลี้ยวเราก็เช็คให้หมดนะคะ แต่งมาให้ในส่วนของเหล็กค้ำหลบป้ายค่ะลูกค้านะคะแม็กไลเนอร์นะคะ สภาพสวย ไม่มีรอยทะลุ ไม่มีรอยรั่วค่ะ ไล่มารอบคันกันก่อนนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ให้ดูได้เลย สวยกิ๊กนะคะ ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากนะคะ ที่สำคัญค่ะ ออกได้ทุกจังหวัด ออกได้ทุกอาชีพ ทำอาชีพอะไรอยู่ก็แล้วแต่ รับเหมาไม่มีสัญญา ค้าขายไม่เดินบัญชี ไม่มีทะเบียนการค้า ทักมาหาเซลเอ แก้ได้ทุกปัญหาค่ะ มาเลยค่ะ วิธีการดูรถเบื้องต้นค่ะลูกค้า ใครดูรถไม่เป็นนะคะ มีทีมงานเป็นช่างพาเข้ามาได้เลยค่ะ อยู่ไกลๆถ้ามีเพื่อนมีพรรคพวกอยู่สุราษฎร์ก็เข้ามาดูได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ ชมคร่าวๆไปกับน้องเอได้เลยค่ะ นี่นะคะ วิธีการดูรถเบื้องต้นค่ะ ขอบประตูนะคะ หลังคาด้านบนกับแผ่นด้านในนะคะ เม็ดอาร์คต้องเรียงตัวกลมสวยแบบนี้นะคะ ไม่มีพลิกคว่ำเวลาโรงงานเขาประกบชิ้นส่วน2แผ่นนี้แล้วก็เขาจะตอกไว้แบบนี้นะคะ ถ้ารถที่พลิกคว่ำมาลูกค้า มันจะบิดเบี้ยวตอกยังไงมันก็ไม่เข้าล็อกเดิมนะคะ แต่คันนี้นะคะ ลูกค้าดูได้เลย เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ นี่ ดูตามกันไปได้เลยนะคะ ใครไม่มั่นใจ ก็พาช่างเข้ามาอีกทีก็ได้ค่ะ หัวน็อตนะคะ แผงประตูค่ะ หัวน็อตทั้งสองบานนะคะ ไม่มีรอยขยับ หัวน็อตเดิมๆนะคะ ลูกค้าเกลียวน็อตไม่แตกนะคะ ประตูเดิมก็สำคัญเช่นกันไม่แพ้กับห้องเครื่องนะคะ เพราะว่าสีรถจะอยู่กับเราไปยาวนานเลยลูกค้า เดี๋ยวเราไปฝั่งด้านซ้ายกันต่อว่ารถคันนี้จะสวยเดิมรอบคันหรือเปล่านะคะ ดูให้มั่นใจแล้วค่อยตัดสินใจค่ะลูกค้านะคะ มาเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้านี่ ด้านซ้ายนะคะ ฝั่งผู้นั่งด้านซ้ายค่ะลูกค้าประตูเปิดกว้างเห็นไหม นี่ ขึ้นลงสะดวกสบายครอบครัวตัวใหญ่ตัวเล็กก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับการขึ้นนั่งรถคันนี้ค่ะ สำหรับนะคะขอบด้านข้างค่ะลูกค้า แข็งอยู่เลยนะคะไม่มีใครดึงทีลูกค้าเซลเอเป็นคนแรกที่ประเดิมเลยฝุ่นก็ยังเกาะอยู่เลยเดี๋ยวลูบให้อีกอะนะคะ เดี๋ยวเก็บงานล้างให้อีกทีหนึ่งเม็ดอาร์คนะคะ ด้านซ้ายก็เรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวเจ้าค่ะ ตัดสินใจกันได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเห็นแบบนี้แล้วนะคะเรียกได้ว่าสงสัยจุดไหนนะคะหรือว่าอยากได้แบบว่า วิดีโอคอลรถนะคะ ก็สามารถ add กันเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ 0611737878 นะคะเดี๋ยวเรามาดูหัวน็อตด้านซ้ายกันค่ะลูกค้า ขายกันแบบโปร่งใสนะคะจะได้แบบสบายใจทั้งสองฝ่ายนะคะออกไปแล้วก็ได้แนะนำลูกค้ามานะคะของเราเน้นแบบนี้ หัวน็อตทุกบานนะคะไม่มีรอยขยับนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะลูกค้านี่ ด้านในค่ะตัวเบาะ ตึงๆไม่มีรอยขาดรอยเย็บฟองน้ำหนาๆนะคะ แล้วก็เจ้าของเดิมดูแลดีไหมชุดนะคะรอง ถาดมีมาให้ครบพื้นพรมไม่เปื่อยลูกค้าถ้ารถน้ำท่วมพื้นพรมไม่สวยขนาดนี้นะคะ เบาะคู่หน้านะคะก็มาพร้อมกับเบาะผ้าสภาพหนาๆไม่มีรอยขาดรอยเปื่อยนะคะเบาะตึงๆเป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะคะน้ำมันเครื่องถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะ control ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะคะใครจะไปแต่งเพิ่มในส่วนของเครื่องเสียงอะไรก็ทำได้หมดเลยค่ะลูกค้านะคะ แอร์เช็คให้แล้วนะคะที่สำคัญหลังคาด้านบนลูกค้าดูได้เลยค่ะ ไม่มีรอยเจิมนะคะถุงยังไม่ได้แกะด้วยซ้ำค่ะลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะลูกค้า มาค่ะเรามาชมห้องเครื่องนะคะว่ารถไมล์30,000ห้องเครื่องจะประมาณไหนนะคะถ้าไม่สวยก็บ้าแล้ว <laughs> คันนี้ลูกค้า นี่เลยค่ะไมล์30,000นะคะนี่นะคะซื้อขายกับน้องเอไม่ต้องเป็นกังวลค่ะลูกค้าคุยง่ายใจดีนะคะ friendly ยาคุยได้ตลอดไม่ซื้อไม่ว่าทักมาคุยกันก่อน หัวน็อตด้านหน้าค่ะลูกค้าแผงเดิมนะคะหัวน็อตคานด้านหน้านะคะคานเดิมนะคะหัวน็อตเกลียวไม่แตกแผ่นเพจนะคะไม่มีรอยงัดรอยแงะไม่มีการตอกซ้ำนะคะต้องตรงกับหมายเลขเครื่องหมายเลขคัทรีนะคะลูกค้านี่นะคะสำหรับหัวน็อตนะคะ ที่ฝากระโปรงนะคะก็เดิมๆนะคะฝากระโปรงเดิมโรงงานทั้งซ้ายทั้งขวามาดูได้เลยค่ะลูกค้านะคะสำหรับหัวน็อต นะคะนี่ แผ่นกันความร้อนก็สภาพสวยเดิมนะคะฝากระโปรงเดิมแน่นอนค่ะลูกค้าวิธีหนึ่งจิกดูฝากระโปรงนะคะก็สามารถเอาเล็บนะคะจิกดูได้นะคะก็คือถ้าเป็นซิลิโคนเดิมโรงงานนะคะเล็บจะกดลงแบบนี้แต่ถ้าเป็นฝากระโปรงเดิมนะคะจะเป็นแบบเหล็กเราไม่สามารถกดลงนะคะสาเหตุที่ต้องใช้ฝากระโปรงเดิมเพราะว่าจอดตากแดดนะคะสีไม่แตกเพราะฉะนั้นต้องเลือกเดิมไว้ก่อนที่สำคัญรถของเสรีไทยผ่านการตรวจนะคะลงใน เว็บไซต์นะคะรถโดนใจสามารถเข้าไปดูได้นะคะชอบคันไหนเล็งไว้เลยเข้าไปเลือกได้ในเว็บไซต์รถโดนใจในนั้นเราจะจ้างนะคะ teacher 200 กว่าจุดนะคะ เอาก่อนจะเอาไปลงขายต้องมาตรวจก่อนว่ารถ200 กว่าจุดของเราคานโครงสร้างรถกระโปรงรถหัวน็อตทุกตัวผ่านไหมถึงจะได้ลงขายนะคะแล้วก็5 ดาวแน่นอนค่ะและที่สำคัญในรถโดนใจของเรายอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะคะเสรีไทยรถสวยค่ะลูกค้า มาดูห้องเครื่องรถคันนี้กันค่ะ นี่นะคะเครื่องใหม่ๆกริบๆนะคะ สำหรับ Isuzu D-Max ก็รู้กันอยู่ว่าประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะแล้วก็ดูแลง่ายไม่จุกจิกในส่วนของตัวเครื่องใหม่กิ๊กลูกค้าสังเกตได้ว่าเจ้าของเดิมนะคะแทบไม่ได้ใช้งานหรือว่าจอดในที่ร่มไม่มีตากแดดนะคะไม่มีการจอดใต้ต้นไม้ไม่มีสนิมนะคะถ้ารถที่จอดตากแดดนะคะจะเป็นสนิมแต่รถที่จอดในร่มนะคะจะไม่มีสนิมค่ะลูกค้ารถเปลี่ยนของเหลวให้เรียบร้อยนะคะรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะวิ่งยาวๆไปเลย 10,000 กิโลค่ะลูกค้าเพราะฉะนั้นนะคะตัดสินใจได้ไม่ยากเลยค่ะวันนี้น้องเอพามาชมทุกซอกทุกมุมเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจรถคันนี้ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะสามารถ ยกหูหาน้องเอได้นะคะ ที่เบอร์บริษัทก็ 0956648281 นะคะ หรือเบอร์น้องเอโดยตรงนะคะ ขึ้นทางด่วนก็มาหาน้องเอเลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ 0611737878 นะคะ เงื่อนไขง่ายๆค่ะ อายุ 20 ปีบริบูรณ์ค่ะลูกค้า อยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็แล้วแต่ปรึกษาเคส ปรึกษารถ ปรึกษาเงินดาวน์ยอดผ่อน ถ้าโอเคทำจองเข้าบัญชีบริษัท1,000 เดียวค่ะลูกค้านะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่านนะคะ ไม่สะดวกมานะคะ เตรียมเอกสารให้ครบ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่แบงค์ไปเซ็นให้ถึงบ้านนะคะ ผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถน้องเอเอาไปส่งให้ถึงบันไดบ้าน ถ้ารถน้องเอไปถึงไม่สวยไม่ตรงปกนะคะ ดูแล้วว่ามีชนมาไม่แท้ ลูกค้าไม่ต้องรับรถค่ะยกเลิกได้เลย น้องเอคืนมัดจำให้เต็มจำนวนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ นึกถึงรถยนต์มือสองอย่าลืมนะคะ นึกถึงเสรีไทยรถสวย สาขาสนามบินค่ะลูกค้า จบที่เราเบาที่สุดที่นี่เสรีไทยรถสวยสาขาสนามบิน เงินดาวน์ไม่ต้องพูดทักหาเชเวที่เบอร์ 0611737878 บ๊ายบายค่ะ